สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ส้มพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบ้านที่ชัยนาทค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้วยของแม่ส้มหวีใหญ่มาก และแม่ส้มก็จะมาเด็ดนี่ค่ะ หัวปลีเอาไปกินกับปลาร้าจ้าเพื่อนๆ นอกจากมีต้นกล้วยแล้วนะคะ ก็ยังมีส้มโอค่ะ แต่ส้มโอเนี้ยยังไม่แก่เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เลยไม่ได้เด็ดมาเนาะ ลูกเล็กนี่ อันนี้เด็ดสุดเพื่อนๆ มีใครรู้จักมั้งไหมคะ ต้นชำเรียงค่ะ ชำเรียงหรือชำมะเลียงเนาะ เป็นต้นไม้โบราณเพื่อนๆ อันนี้เขายังไม่แก่นะคะ ผลของเขาจะมีรสชาติฝาดหวานอมฝาด เดี๋ยวเขาแก่แม่ส้มจะพามาดูอีกค่ะ วันนี้กลับมาแม่ส้มได้ผักกาดเขียวค่ะเพื่อนๆ <coughs> ผักกาดเขียวอ่อนมาก แม่ส้มก็เลยเอามาทำแกงส้มค่ะ ใช้พริกแกงใต้เหมือนเดิมนะคะ ใส่พริกแกง ใส่เกลือ ใส่มะขามลงไป ไม่ใช้ปลาค่ะ แล้วก็ใส่ผักกาดเขียว เคี่ยวให้เปื่อยๆเลยนะเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ดองเพิ่มความหอมค่ะ และอันนี้ก็ได้ถั่ว ถั่วแบบชาวบ้านนะคะ ใส่ลงไปด้วย อยากกินใส่กุ้งฝอยไม่มีใช้กุ้งแบบนี้ก็ได้จ้ะ น่ากินไหมคะ ไปกินกันจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ แม่ส้มไปตลาดนัดเนาะ ไปเจอไอ้นี่ค่ะเพื่อนๆ ผักกาดเขียวต้นอ่อนมาก เลยเอามาแกง แกงส้มผักกาดเขียว
อืม
อยากกินกุ้งฝอยไม่มีค่ะ
เดี๋ยว
เลยใส่กุ้งตัวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอต้มกินหน่อย
แล้วก็มีปลาร้า วันนี้ป้ามาอยู่ด้วยนะคะ อาจจะได้ยินเสียงป้าคุยนิดหน่อยนะคะ นี่จ้ะ มีหัวปลี หัวปลีนิดเดียว แบบมันมีแค่นี้ที่เด็ดมาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีถั่วพลู โอเค ไปกินข้าวกันเลยจ้าเพื่อนๆ
หาต้ม หาต้ม ต้มมันอยู่ไหนไม่มีแล้ว เดี๋ยวเอาสิ
อืม ป้าหาส้มกินค่ะ
ต้มเก่าอ่ะ
มาอืมหัวพลูอ่อนมาก กินปลาร้าสับกับมะม่วงอร่อยค่ะ
อร่อยจังเลยนะพระชอบจังเลย พระก็มาต่อยไปกินกับไอ้นี่น้ำพริกปลาร้านี่แหละ
อืม หอม โล่ง <coughs> เปื่อยมาก ปีกล้วยกินกับปลาร้าสับอร่อยค่ะเพื่อนๆ ใส่หน่อไม้ดองด้วยค่ะ ป้านึกว่าแม่ส้มพูดด้วย หมาใกล้จะหอนแล้วนะคะเพื่อนๆ หอน เด็กๆไปเรียนนะคะ อ่อน
ไปมา
อร่อยอ่ะ
บ่น อืม ให้ขายดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมืดนะ เออแล้วแต่เขากลับเลย
ป้าบอกแม่อย่ากลับมืดค่ะ เหงา
เหงาที่เสียคนเดียว
อร่อย มันอ่อนมากเลยเพื่อนๆ น่าเอามากินดิบ มันกินดิบได้ไหมคะผักกาดเขียว กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหะด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ